ก็เดี๋ยวเสียงเพลงดังเกินอ่ะเบสกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
เออทุกคน enjoy ครับทุกคน enjoy เราเรา
อันนี้เอาเลยเหรอ
เอาเลยลูก
ได้ยินแล้ว วัดวัดกว้างเลยทุกคนช่วยกันร้องดีใจ
เราเดี๋ยว กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเบสอยากจะอะไรยังไง
ข้าง
ดีใจ
บ้างครับลูก
บนด้วยข้างบนด้วย
มากเลย ใช่ข้างบนด้วยนะฮะ
ก็
เพราะพี่คิดว่าหลาย ๆคนอ่ะเห็นไดมอนด์ตั้งแต่ในวัน
ขอบคุณ ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจหนูค่ะ
ครับ
ตั้งแต่วันแรก
ใช่แล้วก็
แล้ววันนี้ได้เป็นศิลปิน
ก็ต้องรอดูว่าแบบเอ่อคดี
ครับ
เป็นนักร้องเป็นดาราที่แบบเป็นนักแสดงที่มีฝีมือแล้วก็มีคุณภาพ
ทนายอะไรเงี้ยจะจัดการยังไงก็ต้องรอตามขั้นตอนทางกฎหมาย
เราได้
ใช่ไหมคะ ทุกคนได้มีโอกาสติดตามผลงานของไดมอนด์อยู่ใช่ไหมคะ
คือ เอ่อหนูอะรู้เท่าที่พ่อเล่าก็คือตรงกับข่าวที่พ่อเล่าก็คือเหมือนเล่าให้หนูฟังเหมือนกับที่ให้ข่าวอะค่ะ
กระแสตอบรับดีขนาดนี้ไดมอนด์อยากจะบอกอะไรกับแฟนๆบ้างจริงๆมีที่ไลฟ์สดที่เขาดูเราอยู่ด้วยนะ
เพจช่องวันสามสิบเอ็ด
หนูก็ทราบเหมือนกับทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหนูก็ถามทนายทนายก็บอกว่าเออเดี๋ยวทนายดำเนินคดีตามกฎหมายตรงนี้ก็ต้องให้ทนายกับพ่อคุยกันจัดการกัน
อ๋อเพจด้วยนะครับ ก็ ขอบคุณตอนนี้ขอบคุณทุกคนที่มางานตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณที่ทุกคนคอย support มาโดยตลอดนะครับแล้วก็ คอยเหนื่อยแล้วก็
อืมเบสเบสได้คุยกับคุณพ่อบ้างไหมคะหลังจากเกิดเรื่องได้คุยอ่ะ
คอยรักผมแล้วกัน
ไม่ได้คุยเลย
อืม
ก็วันนี้เราก็มามอบความรักให้กันนะครับถือว่า
จริงๆเราส่วนตัวเรารู้สึกว่าณตอนนี้เองคุณพ่อจะแบบเป็นยังไงบ้างอะไร
เจ้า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 
เจ้าๆเนาะ
นะฮะ
คือ
ถามจริงถามจริงรักรักไดมอนด์นี่เหนื่อยไหม
หนูก็ไม่รู้นะว่าเขาคือหนูรู้ว่าเขาอยู่ขอนแก่นแต่หนูไม่รู้ว่าเขารู้สึก
โอ
และจะรัก
้
อะไรยังไงแต่ว่า
ตลอดไปไหม
มันก็ไม่ได้มีใครรู้สึกดีอยู่แล้ว ทุกๆฝ่ายทุกคนก็เสียความรู้สึกอยู่
พี่โอไดมอนด์
เพราะเอิญหนูหันไปเห็นคนนึง
แล้วรวมถึงตัวเอ่อผู้เสียหาย
เขาว่าไง
รักตลอดไปไหม
ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็หนูก็อยากให้ทุกคนแบบเออคอมเมนต์กันเบาๆอะไรอย่าง
จริตจริต
เขากำลังดื่มด่ำแล้ว
เงี้ยค่ะ ให้กำลังใจทุกๆฝ่ายดีกว่า
แต่ใน part ในใน
ใน
absolutely
part ของครอบครัว
ครับผม
โอเคนะ
เราเป็นยังไงบ้างทั้งคุณแม่ทั้งน้องเรา
อ่ะแต่ซึ่งจริงๆแล้ววันนี้ไม่ได้มีแค่
รู้สึกไงกับข่าวนี้บ้าง
ก็
ไดมอนด์
ค่ะ
เพราะว่าการมายืนอยู่บนเวทีแห่งนี้เนี่ยก็มีรุ่นพี่ที่แบบว่าฝีมือการแสดงที่ปังแล้วก็ดังมาก
คือตอนแรกเราก็ตกใจเหมือนกัน เพราะว่าเราก็ เราคือเราไม่รู้ว่าแบบจะเกิดข่าวนี้ขึ้นแต่ว่า
ถูกต้องพี่
ๆเอ
พอเรามาคุยกันในครอบครัวมีเบสมีแม่แล้วก็โบ๊ทเราก็โอเคเพราะว่า
อเพราะฉะนั้นตอนนี้ เดี๋ยวจะได้ให้เราจะไม่ให้ไดมอนด์ไปไหนอย่าเพิ่งไปนะโอเคไหม
คือเราก็ให้
ฮะฮะ
อยู่ในใจของแฟนทุกคน
กำลังใจกันสามคนอะค่ะ
อ๋อได้
ก่อน
มันก็มันก็
ครับ
เออแต่ให้ไปพักได้
ต้องเดินหน้าต่อไป
ได้พักได้
ให้ไปพักไปไหน
พอพอข่าวออกมาเนอะหลายๆ
แต่ว่าอยู่ในใจได้
เออ
งั้นงั้นผมอยู่ในใจได้ไหมอ่ะ
คนก็แบบว่าเออมันก็มารู้ว่าแบบครอบครัวเรานะตอนนี้ก็คือแบบไม่ไม่ไม่ได้อยู่ด้วยกันรวมเป็นครอบครัวแล้วอะไรเงี้ยก็ตกใจเรื่องนี้ด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอองั้นให้ไดมอนด์ไปพักค่ะขอบคุณ
ส่วนหนึ่ง
เอ่อ
ครับ
ไดมอนด์
อันนี้หนูรู้อยู่แล้วค่ะเพราะว่าตอนที่พ่อกับแม่
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
หย่ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือพ่อก็กับแม่ก็มาบอกเราอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็โอเค
พักนะยังไม่กลับนะ
คือเราแล้วแต่เขาอยู่แล้ว มันเป็นเรื่องของ
พี่อุ้มพี่อุ้ม
สามีภรรยาเนาะ
มานี่
เราก็แบบเออถ้าถ้าเขาสบายใจเราก็โอเคอะไรเงี้ย
ก็จริงๆก็ลูกหลานทั้งนั้นแหละ
แล้วเดินตามผู้ชายตลอดเลย
ซึ่งตรงนี้เราทราบอยู่แล้วแต่แค่
อยู่ใกล้ๆแล้ว
นะ
ที่เบสไม่ได้ออกมาพูด
ก็คือ
เพราะว่าคือเบสก็
สาบานว่าลูกหลาน
ทำไมต้องทำเสียงสูงขนาดนั้น
รู้สึกว่า เออคือพ่อ
สาบานสามนิ้ว
หย่ากับแม่แต่ว่าเขาก็ยังอยู่บ้าน
สาบานเลย
ไม่ใช่
เบสอะไรเงี้ย
ไม่เคย
นี้ค่ะ
คืออยู่คนละห้องกับแม่นะคะแต่ว่าเขาก็ยังพักอยู่ที่บ้านยังใช้รถที่บ้านเราก็เลยแบบ
คิดอะไรไม่เคยรู้สึกอะไรกับพระเอกต่างๆอย่างเช่นไบร์ทนรภัสเนี่ยไม่เคย
เราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราออกมาพูดมันก็มันก็ยังไม่ใช่
อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ย
เพราะว่าจริงๆแล้วนะคะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในเรื่องของพ่อแม่ที่เขาจะยุติความสัมพันธ์กันเขาได้มาคุยกับลูกทั้งสองคนไหมครับผม
วันนี้ มีคนขึ้นมาแล้วกรี๊ดไบร์ทนรภัสเสียงดังมาก
ตอนขึ้นมารับปฏิทินตกใจนะ
บอกค่ะบอกค่ะเราเราคือส่วนตัวเบสกับโบ๊ทคือเราก็โตแล้วอะไรเงี้ยเราเข้าใจในเรื่องของความรักอะไรเงี้ย
ขึ้นมาใกล้ๆว่า
ก็อยากให้ทุกคนได้เห็นนะคะว่าหน้าตาจริงๆอ่ะหล่อขนาดไหนและที่สำคัญวันนี้
คือถ้ามันไม่โอเคหรือมันไม่สบายใจ มันก็แล้วแต่เขาตัดสินใจอะ
อย่าง
ไม่
ค่ะ
การยุติความสัมพันธ์ของเขาทั้งคู่มัน
ได้มาแค่หนึ่ง
อืม
แต่ควงเพื่อนมาด้วยอีกหนึ่ง
เป็นเพราะเรื่องธุรกิจหรือว่าเป็นเพราะเขาทั้งสองคนที่
แล้วก็มีเรื่องราวดีๆมากกว่าหนึ่งที่จะมาบอกพวกเรา
หนูว่าน่าจะหลาย ๆเรื่องรวมกัน คือเขาอยู่กันมานานอ่ะการที่จะหย่า
โอ้ยอยากฟังมากกว่าหนึ่งแล้วอะ
เพราะฉะนั้นนะคะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับไบร์ทนรภัสและเฟิร์นนพจิราค่ะ
กันมันก็ต้องมีหลายๆเรื่องแหละค่ะใช่แต่ว่าตรงเนี้ย เบสไม่ได้ถามว่าเพราะอะไร แต่แค่เบสรู้สึกว่าถ้าแม่สบายใจแบบไหน เอาที่แม่ตามที่แม่สบายใจ
สวยไป
อืมอย่างทางคุณแม่เองเขาก็บอกว่าเขาเป็นห่วงความรู้สึกเรากับน้องอะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผม
โอ้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ห่วงแม่ดีกว่า
อืม
สวยเหมือนไม่มีอยู่จริง
จริงๆเราเราอืม
ขนาดนั้นเลย
เออไม่อยู่จริงอยู่ตรงนี้
ขนาดนั้นเลยใช่ไหมใช่ไหม
เอ่อ
เอฟ ซี รู้สึกอย่างนี้ใช่ไหม
ก็เราก็ให้กำลังใจกันสามคน
อ่าวันนี้พี่พุ่มได้บอกแล้วว่า
อืม
แฟนๆได้ขึ้นมาแล้วก็มาสบตากับเราแล้วก็เหมือนเราเสียงดังมากเมื่อกี้พี่เห็นหน้าไบร์ท
ณณตอนนี้เราดึงเอากำลังใจจากไหนบ้างที่แบบว่าเออต้องมาฮิวตัวเอง
ฮะ
ตอนที่เขาแบบ
เป็นเรื่องที่หนักพอสมควรเลยตอนเนี้ย
ก็
สะดุ้งนิดนึงครับผม
จากทุกๆคนค่ะก็ขอบคุณมาก
เมื่อกี้มีลูกศิษย์ของอีเทียนมาคารวะด้วย
เนี่ยวันนี้แฟนคลับมาให้กำลังใจ
แต่ในส่วน แต่ในส่วนของเบสหลายคนก็เข้าไปคอมเมนต์ในด้านลบตรงนี้มันมองยังไงบ้างกับสิ่งที่มัน
ไบร์ท
จ๊ะ
เกิดขึ้น
เดี๋ยวนี้พี่ไม่ค่อยกล้าจะคุยอะไรกับไบร์ทแล้ว
ที่คอมเมนต์โดยไม่มีสาเหตุ
ทำไมเล่า
อะทำไมอะ ในการตอบคำถามมันเหมือนแบบมี
ๆมันก็
character หลายๆ character ซ้อนอยู่เมื่อกี้พี่ไง
ปกติอยู่แล้วคือเราโดนดราม่ามาเยอะแล้วค่ะก็
อืม
มองไฟอ่ะแล้วมองหน้าไดมอนด์มองหน้าไบร์ทก็คือแบบมันอยู่ใน type เดียวกันอะทรง bad อะนึกออกปะ
หนูก็โฟกัสคนที่ให้กำลังใจดีกว่าก็ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจ ส่วนใครที่แบบ
เออเป็นทรงทรงเกาหลี
มาว่าหรือว่ามาอะไรเงี้ย
เขาเรียกแนวนี้
คือหนูขอโทษ
ใช่ซึ่งนี่ตอนนี้นี่มายืนอยู่ในฐานะรุ่น
ด้วย
อืม
พี่แล้วนะ
ขอโทษแทนคุณพ่อ
เออ
ค่ะ
ด้วย
ค่ะอย่างอย่างวันนี้เองแฟนคลับก็มาให้กำลังใจหนูเยอะเลยน่าจะเยอะกว่าทุกๆครั้งที่ออกงานอะไรเงี้ย
ยังไงสิคะอยากจะมีอะไรฝากถึงแฟนๆช่องวันเป็นรุ่นพี่ตัวแม่ตัวพ่อไปแล้วนะตอนเนี้ย
เออ ก็ดีใจนะ
ก็
จริงๆก็รู้สึกว่าเออเราก็ได้
ขอบคุณแฟนคลับหนูแล้วก็ทุกๆคนค่ะที่ให้กำลังใจหนูคือหนูรับรู้แล้วก็
อยู่มาแล้วก็เห็น การเติบโตของช่องวันมาด้วยกันนะนะคะ จนวันนี้เราได้มีน้องๆรุ่นใหม่ๆ
มันฮิวใจได้จริงๆขอบคุณ
อืม
มาเสริมทัพให้ทีมนักแสดงของเราอะแข็งแรงมากยิ่งขึ้นก็ดีใจที่ได้
อืมหลังจากนี้คุณพ่อเขามี plan จะกลับมากรุงเทพวันไหนไหมคะไม่ได้บอกกันเลย
เอ่อ
เจอกับ
น่าจะต้องได้กลับอยู่แล้ว
gen ใหม่ๆแต่ก็อย่าลืม
เพราะว่าเหมือนต้องมีเรื่องอื่น
gen เก่าอย่างพวกเรานะคะเราก็ยังอยู่
ๆด้วยที่ต้องแบบเคลียร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ใช่ไหม
อันนี้พูดสวยงามไปแล้ว
เพราะว่าเขาก็มีหลาย
รู้สึกอ่ะแล้ว
ๆอย่าง
เป็นไงบ้าง
อันนี้จะพูดอะไร
ใช่
อันนี้จะ
ดี
ก็คือ
พูดอะไร
ดีใจดีใจที่ยังอยู่
น่าน่าจะพักใหญ่เลยกว่าจะ
เพราะว่า
ครับผม
ได้กลับ
ทนายก็อยู่กรุงเทพอะค่ะ ยังไงเขาก็
อืม
ดีใจที่ยังได้อยู่ครับ
ต้องกลับมาคุยกับทนายที่กรุงเทพอยู่แล้ว
เอ้าใครจะไม่ให้ไบร์ทอยู่บ้างใช่ไหมทุกคน
อย่างใน part ที่คุณพ่อบอกว่าถ้าเสร็จเรื่องนี้แล้วคุณพ่อจะไปอยู่ฝรั่งเศสตรงนี้เขาได้คุยกับลูกๆไหมว่าเขาจะไปทำอะไรยังไง
หล่อขนาดนี้เก่งเก่งขนาดนี้แล้วคือพัฒนาฝีมือขึ้นทุกวันเลย
เออทำไมแสดงว่าเด็กๆแบบรุ่นใหม่นี่มันเป็นยังไง
ส่วนตัวหนู หนูบอกพ่อไปว่าถ้าเกิดว่าพ่อผิด
เฮ้ยจริงๆรุ่นใหม่ๆคือผมยังพูดเล่นกับเพื่อนนักแสดง
ก็ต้องยอมรับผิด
อืม
อยู่เลยว่าเฮ้ยเราพูดเล่นๆดีกว่าว่า
แต่ว่าถ้าพ่อไม่ผิดแล้วพ่ออยากจะไปแบบพักผ่อนที่ฝรั่งเศส
เรามาออดิชั่นช่องวันในปีสองพันเนี่ย
หนูก็ออกค่าเครื่องบินค่าที่อยู่อะไรให้
สามยี่สิบสี่เนี่ย
อ่า
ปกติค่ะ แต่ว่า
เราไม่ไม่ได้นะ
ถ้าเกิดผลออกมาแล้วผิด
บ้า
น่าจะยาก
เราต้องเผชิญ
ไม่
นะ
หน้ากับสิ่งที่เรา
เพราะว่าน้องๆรุ่นใหม่
อืม
ทำอะค่ะ ผิดก็คือผิด
เขามาพร้อมแบบ
เขาครบมาแล้ว
แสดงว่าทุกวันนี้เบสก็ยัง
เอางี้
ร้อง
เขาเรียก
ใช่
เล่นเต้นคือได้หมด performance นี่ดีมาก
support ดูแลเหมือนที่เราเคยเคยเป็นมา
คือเรา
ใช่
ขนมเสน่ห์หน้าตามาครบ
ก็รักพ่อแม่เราปกติคือ
ต้องแต่อย่างเงี้ยมันยิ่งทำให้เหล่าพี่ๆอย่างพวกเราอ่ะก็ต้องไม่หยุดพัฒนาเหมือนกันใช่แบบต้อง
คือมันเป็น เขาเป็นพ่อแม่เราอะค่ะ มันเกิดขึ้นแล้วเราก็ คือเบสเป็นคนที่ถ้าผิดก็คือผิดถูกก็คือถูก
ยิ่งทำให้ดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเป็นตัวอย่างที่ดีให้รุ่นน้อง
เพราะฉะนั้นเบสให้กำลังใจพ่อนะคะ
ใช่
แต่ว่าถ้าเกิดว่าพ่อเบสทำผิดจริง
ใช่จ้ะได้เลย
ๆ
ได้เลยแก
อ้าวเพราะฉะนั้นนะคะอยากให้ทุกคนนะคะได้สัมผัสกับ
ก็ต้องรับผิด ซึ่งตรงเนี้ย คือเราไม่รู้หรอกว่ามันเป็นยังไง
ตัวจริงที่เป็น New Face ของช่องวันสามสิบเอ็ดแล้ว
เพราะว่าเหตุการณ์ตรงนั้นอะพ่ออยู่กับน้องสองคน
ใช่วันนี้พามาแนะนำด้วย
เราไม่มีทางรู้ได้แต่ว่าเราก็ต้องให้
นี่อ้าวเพราะฉะนั้นขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ New Face ของช่องวันสามสิบเอ็ดเลยค่ะ
กระบวนการทางกฎหมายพิสูจน์ ใช่แต่ว่าหนูก็รักพ่อแม่หนูหนูก็ไม่ว่ายังไงอะค่ะ ไม่ว่าผลออกมาคือจะเป็นยังไงก็ตามอะหนู
มา
มาแล้ว
ก็ support
เอ๊
พ่อแม่หนูเท่าที่หนูทำได้อยู่แล้ว
สวัสดีค่ะ
อย่างที่เขาไปอยู่ฝรั่งเศสนี่คือเขาจะย้าย
สวัสดี
น้องยายใหม่น้องคิมมี่น้องเงิน
ไปอยู่เลยหรือว่ายังไงอ่ะ
มันย้ายไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าเอ่อด้วยเรื่องของวีซ่าอะไรเงี้ยมันก็ต้องอยู่ตามที่วีซ่ากำหนดอะไรเงี้ยค่ะ
น้องซีน้องวินน้องตั้งต้นน้องหมิวน้องต้นข้าวน้องทะเล เอาอย่างนี้
ก็ต้องรอดูต่อไปคือหนูอะไม่ยังยังไม่อยากให้พ่อไป
ไม่รู้ว่าใครเป็นใครก็คือให้แต่ละคนแนะนำตัวเองดีกว่า
อยากให้พ่อแบบ
ใช่
คือเผชิญหน้าก่อนกับสิ่งที่เกิดขึ้น
พี่อุ้มจ๋าน้องรบกวนฝั่งนั้นขยับไปนิดนึงได้ไหมอ่าถอยถอยถอยใช่
มันเกิดปัญหาขึ้นแล้วเราก็ต้องเผชิญปัญหา
ใน part ของแม่เราให้กำลังใจแม่ยังไงบ้าง
งานอ๋อน้องไบร์ทมาทางนี้ก็อีกก้าวเดียวนะคะ
ก็ให้ก็
แนะนำแนะนำซิพี่ปืนพี่ไบร์ท
คือเราไม่ได้พูดอะไรกันมากแต่ว่า คือมองตาก็รู้แล้ว
เริ่มที่พี่ไบร์ทก่อนเลยค่ะ
สำหรับเบสเบสคิดว่ามันหนักเกินไปสำหรับเราที่ต้องมาเป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วต้องมาเจอเรื่องที่มัน
โอเคครับผมคนแรกเลยของไบร์ทจะเป็น ทุกคนมองทางนี้ครับผมทุกคนมองทางนี้
เกินความคาดหมาย ยังไงบ้าง
ก็มันมันก็หนักแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะคือเรา
Proud to present ครับผม นี่คือน้องหมิว สาวหมวยอินเตอร์ผมเอง
เราก็เลือกไม่ได้มันเกิดขึ้นแล้วเราเดินหน้าดี
เน่
อะไรนะ
กว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าการที่เป็นหัวหน้าครอบครัวรับผิดชอบครอบครัวค่ะมันคือสิ่งที่ดีอยู่แล้ว
ให้หมวยนะคะ จริงๆน้องหมิวมีผลงานร่วมกับไว้ด้วยหนึ่งเรื่องคิดว่าทุกคนน่าจะได้ดูกันใน
แต่ว่าปัญหาที่เข้ามามันอาจจะ
ต้นปีหน้าแน่นอนครับปีหน้านี้บอกเลยว่าเป็นน้องใหม่แต่ว่าเก่งมากแล้วก็มีเสน่ห์แบบเหลือล้นมากๆใช่ไหมหมิว
รู้สึกไม่ดีตรงที่ว่าเราไม่ได้ทำแต่ว่าคนก็มีด่าเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า มันเกิดขึ้นแล้วหนูก็ต้องเผชิญหน้ากับมัน
มันน้อยใจ
อย่างเบส
<laughs> ปรบมือให้น้องหน่อยค่ะ
ไหมกับสิ่งที่เขาไม่ฟังเราพูดแต่เขาก็ด่าไปก่อน
อ่ะฝั่งนู้นเขา present สาวไปแล้วฝั่ง
คือหนูโดนมาตลอด
ค่ะ
นี้เราก็มีอีกหนึ่งสาวตัวเล็ก size mini แบบหนูเหมือนกัน
อะไรเงี้ยมันก็ ห้ามไม่ ได้ หนึ่งพันคนก็หนึ่งพันความคิดอะค่ะมันก็
และแน่นอนว่าสาวน้อยคนนี้หลายคนอาจจะคุ้นหน้า
ก็แล้วแต่ทุกคนจะแบบคอมเมนต์มันห้ามไม่ได้อะแต่ว่า
เพราะว่าเขาเป็นนักแสดงตั้งแต่เด็กๆแล้ว แต่นี่ตอนนี้โตเป็นสาวแล้วขอเสียงให้ยายไหมหน่อยได้ไหมคะ
สำหรับใครที่ให้กำลังใจอะนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยหนู
โตเป็นสาวแล้วสวยด้วย
รับรู้
อย่างตัวเบสเองเบส
เก่งด้วยค่ะ
ใช่มีใครได้ดูผลงานล่าสุดของน้องบ้าง
เชื่อถามใจใจตัวเองนะเชื่อพ่อขนาดไหน
อะไรนะคะ
หนูไม่เชื่อใครเลยหนู
เรื่องอะไรนะเรื่องอะไรนะ
มันพิสูจน์ไม่ได้มันต้อง รอดูคือเราไม่รู้เราไม่ได้อยู่ในห้องนั้น
Across the Sky น้ำตาแต
เราไม่ได้อยู่ในคืนนั้น
กดราม่า
ไม่มีใคร
ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะเพราะว่าจริงๆเดี๋ยวปีหน้าก็มี
หมายหมายถึงว่าหมายถึงว่าจะมีใครพูดความจริงร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมอะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่มีทางรู้อะค่ะแต่ว่าหนูก็ถามทนายว่า
นี่เซอร์ไพรส์ด้วยเนาะมันเป็นแบบอีกหนึ่งความ ท้าทายของเราด้วยเนาะ
จะพิสูจน์ได้ยังไงอะไรมันก็ต้องตามขั้นตอนอะไรเงี้ยมันก็มีวิธีพิสูจน์อยู่
ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ
น้องใยไหมค่ะ
แล้วตามกฎหมายตรงนี้ก็ต้องให้ทนายดูแล
น้องชอบสายตาเฟิร์นมากเมื่อกี้ตอนแนะนำแบบว่าเด็กใหม่
แต่ส่วนตัวถามว่าหนูเชื่อใครไหม
มองเอ็นดูมากมีความเป็นแม่แล้วอะ
ถ้าถามตรงๆหนูตอบตรงก็คือหนูไม่ได้เชื่อใครเลย
จริง
แม่ตัวมัง
หนูหนู
ณอย่าง
แล้วเหรอ
เออตัวแม่แล้วเธอ
รอดูดีกว่า
ณณตอนนี้เองคุณพ่อเขาพยายามติดต่อมาหาเรา
อะไปก็พ่อคือแนะนำแต่แนะนำลูก
ใช่
หรือน้องหรือคุณแม่บ้างไหมคะ
คือมัน proud to present จริงๆแบบว่า
ก็ผม proud จริงๆ
ไม่
เออโอบรับลูกฉันไปหน่อย
ก็คือเงียบ
ใช่นี่นี่แรกคนแรกคนสองมีคนไหนอีกคะ
เขาน่าจะคุยกับโบ๊ทซะส่วนใหญ่เพราะว่าเขาสนิทกับโบ๊ท
มาต่อ
มีอีกมีอีกอันนี้
แต่เบสจะสนิทกับแม่
มา
น้องรักเลย
แล้ว
อ่
น้องคิมมี่
วันนี้เบสเป็นห่วงอะไร
า
ครับผมลูกครึ่งขี้เล่น
เขาบ้าง ห่วงอะไรคุณพ่อบ้าง
อันนี้เขาบีบไม้พวกนี้
ก็ เหมือนที่เบสบอกในตามรายการทุกรายการที่เคยออกก็คืออยากให้แบบ
ไม่แต่ความจริงน้องน้องคิมไอ้น้อยน่ารักมากเราเห็นมาตั้งแต่แรก
ดูแลตัวเองดีๆค่ะแล้วก็รอบคอบอะไรอย่างเงี้ย
ๆเลย ถ้าจำได้คือพี่เป็นคนออดิชั่นคิมเข้ามา
เอ๊ะ
แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลที่
นี่
ฝาดันฝาดัน
เบสพูดอ่ะเบสไม่ได้ว่าพ่อนะคะคือเบสก็รักพ่อเหมือนเดิม
ป๋าดันป๋าดันขอให้น้องคิมพูดอะไรหน่อยดีกว่า
แต่ว่าถ้าอะไรที่มันผิดอ่ะมันก็ต้องพูดไปตามความผิด อะไรที่ควรจะตักเตือนมันก็ต้องเตือนอะไรเงี้ย แต่ว่าเบสก็รักพ่อเหมือนเดิม รักแม่เหมือนเดิม คือเบสก็ลำบากใจเหมือนกันที่ต้องออกมาพูดเพราะว่าเดี๋ยวคนจะเข้าใจว่าเราไม่รักพ่อไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
อ่าซึ่งถ้าเกิดคิดถึงก็คือได้เคยมีโอกาสได้ โชว์ฝีไม้ลายมือแล้วติดตามได้ในแอปพลิเคชันวันดีนะคะ
คือเบสรักครอบครัวเหมือนเดิมแต่ว่าในเรื่องนี้ถ้าผิดก็
ถูกต้องครับผม
ค่ะอ่ะ
ว่าไปตามผิด
ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ครอบครัวเคยพูดมาหมดหมายถึงเจอปัญหาอะไรเขาก็คุยกันอย่างนี้มาโดยตลอด
ผู้หญิงไปแล้ว คิดว่าสาวๆตรงเนี้ยน่าจะอยาก รอฟังเสียงผู้ชายบ้างแล้วแหละเออแล้วบอกเลย
สำหรับคุณพ่อกับเรา
เออใช่ค่ะคือคือทุกปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของต่างเอ่อเรื่องของ
ว่า category นี้ก็ไม่ธรรมดานะคะ เรามีครบนะคะ
ที่ผ่าน
หนี้
ไม่ว่าจะ
มา
ต่างๆอะไรที่ผ่านมาก็มีคุยแต่ว่าเรื่องนี้คือมันเป็นเรื่อง sensitive
แบบตี๋อินเตอ ร์ไทยไทยเข้มๆมาเริ่มที่คนแรกดีกว่า
ละเอียดอ่อน
พ่อหนุ่มคมเข้มคนนี้
ใช่ใช่เบสก็ไม่ได้แบบ
อ๋อ
ถามอะไรมากมาย หรือว่าคุยอะไรมากมายค่ะ
อืม แล้ววันนี้มันรู้สึกยังไงบ้างพอได้ออกมา
ครับผม
อ่ะถ้ากรี๊ดดังขนาดนี้ก็เริ่มเลยค่ะเอิญ
ชี้แจงได้ออกมาพูดหรือว่าได้ออกมาอธิบายให้คนที่เขายัง
ก็ชื่อเอิร์ธครับ
ไม่เข้าใจแล้วหลับหูหลับตาว่าเรา
ภาพลงสดใสครับผมก็
หนูว่าเดี๋ยวนี้ชาวเน็ตแบบแยกแยะได้แล้วก็เก่งอะค่ะคือ
ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามผลงานกันนะครับผม
ถ้าเราทำผิดจริงๆชาวเน็ตก็ไม่ยอมอยู่แล้วแหละ
ได้เลยค่ะ
อืมอืมอืม
ใช่
ต่อเลยค่ะ
แต่ถ้าเราทำถูกชาวเน็ตก็
ฝากไว้มีไหมคะ
มีครับผมของผมเป็น
จากที่เขาด่าเดี๋ยวเขาก็กลับมาแบบอ๋อเรื่องความจริงเป็น
หนุ่มเหนือตาคม
เออ
แบบนี้อะไรเงี้ย
อันนี้เขาก็บีบมาเหมือนกัน
คือหนู หนูรู้สึกว่าให้มันเป็นไปตามธรรมชาติอะไรเงี้ยเดี๋ยวทุกอย่างมันก็ใช้เวลาแล้วก็เดี๋ยวพิสูจน์เองว่าโอเคเรื่องราวเป็นยังไงแต่ถามว่าพ่อหนูมีความผิดไหมตรงเนี้ยถ้ามีมันมีความผิดอยู่แล้วหนูขอโทษแทนคุณพ่อด้วยค่ะ
น้องวินครับน้องวินให้น้องวินแนะนำตัวเองหน่อยดีกว่า สวัสดีครับผมวินนะครับ
อ่า
ใช่
จริงๆหลังจากนี้ไปพอได้สัมภาษณ์เราจะคุยกับคุณพ่อโดยตรงเลยเพื่อที่จะให้เขาสบายใจหรือว่า
คุยกับแม่ดีกว่า
อืม
หมายถึงพ่อกับแม่
หมายถึงหนูมาคุยกับแม่ดีกว่า
อ๋อ
อืมอืม
แล้วถ้าโบ๊ทคุยกับ
ค่ะ
ดูแอปวันดีแล้วก็จะนั่งดูที่ไหน
พ่อ
ก็ผู้ชายก็คุยกับผู้ชายไปเราผู้หญิงเราก็คุยกับแม่ดีกว่าหัวอกผู้หญิงเหมือนกันหนูหนูเข้าใจอะค่ะ
ก็ได้ตั้งได้ประมาณนี้ค่ะ วินพูดอะไรวินพูดถูกหมดเลยวินพูดถูกใจพี่
อะไรทำให้เราคุยกันน้อยลงขนาดเหมือนไม่อยากคุยกับพ่อขนาด
ใจเย็นใจเย็นน้อยลง น้องนากันสิใช่เรามาต่อเลยดีกว่ามา
หนูไม่ได้ไม่อยากคุยแต่ว่า คุยไปแล้วสิ่งที่หนูได้รับมันเหมือนกันในข่าวเพราะฉะนั้นหนูรู้สึกว่า
ใช่ค่ะ คมเข้มไปแล้วแล้วก็มีแบบตีตีด้วยแล้วก็บอกเลยว่ามาแบบครบทุกความสามารถร้องเล่นเต้นได้หมดเลยนะคะกับน้องตั้งต้นค่ะ
เรา เราดูในข่าวก็ได้อะค่ะใช่แต่ว่าในเรื่องของแบบกำลังใจหรืออะไรเงี้ยคือเบสให้กำลังใจแม่เบสดีกว่า ที่เบสมองนะคะ เบสก็เลยไม่ได้แบบไปให้กำลังใจพ่อหรืออะไร เพราะว่า
เสียงดัง
คือเบสก็บอกพ่อว่าถ้าในเมื่อพ่อทำผิดก็ว่าไปตามผิด
ขนาด
ไม่ว่าจะผิดมากผิดน้อย แต่ผิดเราก็ต้องยอมรับอะไรเงี้ย
อืม
แต่ในส่วนของแม่เบสให้กำลังใจแม่มากกว่า
ครับผมสวัสดีครับตั้งต้นนะคร
อืมัแล้วแล้วแล้วอย่างตอนนี้คุณแม่เป็นยังไงบ้าง
บ
ก็โอเคค่ะ
ก็ หลายๆคนน่าจะรู้จักต้นจากรายการ
มันไม่มีใครรู้สึกดีหรอกแม่ก็คงไม่ได้รู้สึกดีค่ะ
Art Icon นะ
แต่ว่า เราก็ให้กำลังใจกัน
อืม
ส่วนในปีที่ผ่านมานะครับก็มีผลงานที่เพิ่งจบไปนะครับกับ
สุดท้ายแล้วเบสโอเคไหมกับ กับสิ่งที่ต้องเจอนะวันนี้ที่มัน
ละครเรื่อง Across the Sky และฟ้าล่าฝันนะครับผม
มันไม่มีใครโอเคหรอกแต่ว่า ก็ขอบคุณ
สำหรับ
หล่อมากใช่ไหมคะ
รู้สึกไงว่ามีคนรักเรามากแล้วเชื่อมั่นในสิ่งที่เราพูดค่อนข้างเยอะ
ตอนเต้นกร้าวใจมาก
ครับผมยังไงก็สำหรับปีหน้านะครับ
คือเรื่องเนี้ยคือมันไม่ได้ไม่ได้เป็นเรื่องของเบสเนาะที่เบสพูดไปอ่ะอยากให้ทุกคนแบบ
จะมีผลงานยังไงก็ฝากรอติดตามด้วยนะครับผม
โอเค
คือไม่ต้องเชื่อเบสก็ได้ แต่ว่ารอดูตามเอ่อ
เสียง
เอาละเอาละ
กระบวนการของ
อ้อน
เอาละ
กฎหมาย
อันนี้เขาสไตล์อ้อน
แต่ในส่วนของเบสอะค่ะคือ
ไตออนเหรอ
ใช่
คนต่อไปผมนี่ตัวจี๊ดเลย
คือเบสก็รักพ่อกับแม่เหมือนเดิมแล้วก็
อุ๊ยจี๊ดเลยเหรอ
เขาเคยวาดฝีไม้ลายมือไว้ในเรื่อง
ขอบคุณกำลังใจมากกว่าคือ
Law of Attraction ถ้าใครเคยดู
เบสรับรู้ว่าทุกคนให้กำลังใจเยอะ
นั่น
แฟนคลับนะแฟนคลับ
โอเคขอบคุณนะคะ
แฟนคลับ ไม่ธรรมดาไม่ได้แค่เต้นเก่งเขาร้องเพลงเก่งมากด้วย
นะคะ
หนูยืนก่อน
คุณจะร้องไห้ไปกับเขา
ไม่ใช่แค่ร้องเพลงเก่งเท่านั้นเขายังชอบเต้นมากๆด้วย
จะร้องไห้ไปกับเขา